โอ้บอลตก
ก่อนที่จะลงนะครับหน้ากากหมวกนะครับปิดมาได้เลยนะครับ
หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราดูคันซ้อมก่อนแป๊บนึง
ลงมานี่ปิดหน้ากากหมวกเลยนะครับไม่ต้องให้ผมบอกนะครับ
ตาย
ถ้าใครยังไม่ปิดหน้ากากหมวกนะครับผมจะเอาหนังสติ๊กยิงตา
โอ้ยโอ้ย อันนี้เป็นคลิกนะครับ Honda Click i ท้องถิ่นเป็นมือใหม่ประจำภาคนะครับอันนี้จะมีสิทธิ์เฉพาะนักแข่งที่มีภูมิภูมิลำเนานะครับอยู่ทางเขตภาคเหนือเท่านั้นนะครับ สิบสี่คันนะครับหมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดครับรัชพงษ์พร้อมสุขครับจากทีมพี่บีนะครับเช็คว่าลำปางเลสซิ่งทีมครับหมายเลขหกสิบเอ็ดครับพีรพงศ์หลุยบุญตรีครับเล็กมอเตอร์และหมายเลขเจ็ดสิบครับจากทีมมหาวงศ์เจ็ดสิบสองครับชูชาติสมากรหนูเลสซิ่งสุโขทัยหมายเลขหกสิบเก้าครับธนวัฒน์ชัยเนตรครับเล็กมอเตอร์และก็เล็กมอโต้นะครับแล้วก็หมายเลขหกครับปฏิภาณกาญจนบุรางกูลครับกับหมายเลขเจ็ดสิบหกนะครับจีธนัทตื้นตันครับจากทีม พี่ปีเชคว่าลำปางเลสซิ่งช็อปนะครับหมายเลขหกสิบห้าครับปุจวิทย์พุ่มขำนะครับชมรมสองล้อเมืองพิษณุโลกหมายเลขหกสิบสามครับเหมจินกนกแสงไพศาลครับเอเลสซิ่ง ซี ที แอล เลสซิ่งนะครับหมายเลขหกสิบเอ็ดครับวราวุฒิภูลสุวรรณครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าขับลำปางหมายเลขเจ็ดสิบห้าครับเสกสรรรักประยุทธ์พี่บีเชคว่าลำปางเลสซิ่งทีมหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับอธิพงษ์เสาขอดหมายเลขหกสิบแปดกิตติศักดิ์ตราศรีหมายเลขหกสิบสองประมุขวังวนศิลป์ครับจากทีมวัฒนาเลสซิ่งทีม โอ้ยเหนื่อยสิบสี่คันเหนื่อย
ก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับใน ที่เราเห็นนะครับในการแข่งขันรถจักรยานยนต์ต่างๆนะครับเห็นบางท่านก็อยากจะ ลงมาร่วมสนุกนะครับในการแข่งขันนะครับจริงๆแล้วนะครับบริษัทเอพีฮอนด้านะครับก็จะมีการเรียนการสอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ ขับแบบ racing นะครับหรือว่าทางเรียบนะครับผมที่สนาม Thailand Circuit นะครับนครชัยศรีนะครับที่นครปฐมนะครับเพียงท่านนะครับถ้าท่านมีความสนใจนะครับค่าสมัครก็ห้าร้อยบาทนะครับเรามีที่พักให้นะครับเรามีชุดแข่งให้สิ่งที่ท่านต้องนำไปนะครับก็คือหมวกกันน็อกนะครับถุงมือแล้วก็รองเท้าเท่านั้นนะครับผมแต่นี้เราก็มีเปิดการเรียนการสอนอยู่นะครับในเกือบเกือบทุกเดือนเลยนะครับผมตรงนี้เพื่อที่จะก้าวขึ้นไปสู่นะครับนักแข่งเป็นระดับมืออาชีพต่อไปนะครับผมตรงนี้ก็บริษัทเอพีฮอนด้าก็ฝากประชาสัมพันธ์มานะครับ
เดี๋ยวนี้การเป็นนักแข่งไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรแล้วนะครับง่ายนิดเดียวขอให้ท่านมีใจรักก็พอนะครับ
ก็ที่เห็นนะครับยืนโบกลงอะไรต่างๆนะครับก็มีแชมป์ประเทศไทยอยู่หลายๆคนนะครับผม ก็มาเป็นวันนี้มาเป็นดูเหมือนเรียกว่าดูรุ่นรุ่นน้องนะครับในการแข่งขันนะครับ
นู่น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 ธงแดงเหลืองน่ะธงแดงเหลืองเดินอยู่ตรงเส้นสีแดงน่ะ
นะครับ โอ้โหคนนั้นเลยครับ
แต่
ณัฐวุฒิรุ่งกิจสวัสดิ์นะครับผมชื่อน้องออยนะครับ
นัทวุฒิใช่ครับนี่นัทวุฒิโบกมือหน่อยนี่
นี่เป็นไงครับดูรถด้วยครับเดี๋ยวรถจะชนนะครับ
แขนต้องตก
โบกตลอดนะครับรถชนไปแดกสองรอบแล้วไม่เข็ด
ยังมีใครอีกยังมีใครอีก หลบอยู่ตรงต้นไม้มองไม่เห็นน่ะ ยังมีแมนนะมีแมนอีกหนึ่งแมนนะ
นะครับอ๋อ ไหนกิตติแจ่มสาครนะครับผมกิตติแจ่มสาครนะครับอีกหนึ่งแมนนะครับ
แมนกิตติครับ โอ้โห ครับขอบคุณครับคุณแมนกิตตินะครับ
อ่าระวังเลยครับในโค้งสุดท้ายครับมีรถล้มนะครับธงเหลืองลงไปด้วยเอามาได้แล้วไปได้แล้วโอเค
ส่วนนู่นครับหมวกเขียวๆยืนอยู่กลางลานตรงโค้งสุดท้ายนั่นนะครับลูกศิษย์นครครับพรวัทยาครับ
อ๋อ
อันนี้
อ๋อลืมนายสนามของเราไปครับผม
โอ้ตายตายตาย
โอ้ แนะนำกันหมดแล้วลืมนายสนามนะครับประจำสนามนี้นะครับ
อ่ามิสเตอร์ระเบิดระเบิด มิสเตอร์